ผมเก็บ 50 จุดเอง ไม่ได้เก็บไกลเลยนะ แต่ผมไม่มีทางที่จะได้ 1% เห็นปะคุณยังเรียกร้องอีกเหรอ 3-5% ถามจริง ผมไม่เคยเรียกร้องเลยนะ เพราะผมไม่เคยได้ ไม่มีแล้ว ผมไม่ได้ทำแล้วไอ้ 1-3% น่ะสวัสดีครับ ผมกบครับ Executive 1 ตอนที่โค้ชออกสื่อว่ารับสมัครเนี่ย ผมก็สนใจทันที ก็ครับรุ่นแรกเลย ประมาณปีนึงมั้ยปีกว่าแล้วมั้งเปลี่ยนแปลงไปมาก ที่เห็นชัดๆก็คือ skill การเทรดก็ไม่ได้ใช้ indicator ละเพราะรับรู้แล้วว่าที่เราเทรดเนี่ยมันเร็วอะ indicator เนาะอันที่2ก็คือเก็บกำไรได้เสถียรขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเทรดเก่ง แต่มันฝึกมาจนรับรู้ถึงความผิดปกติ มันมี sense แล้วว่าเฮ้ย skill นี้มันต้องวิ่งประมาณนี้ แต่ทำไมมันนิ่งวะ เราถอยก่อน แล้วก็ฝึกจนเทรดเป็นสัญชาตญาณ มันจะดูขิงไปไหมว่าเทรดแบบตัวเบาๆอ่ะคำว่าเทรดแบบตัวเบาก็คือก็ผิดก็ cut ไง แต่คำว่าผิดก็ cut ของผมคือมันไม่ได้ cut จนผมรู้สึกนอยอ่ะ เพราะผมรู้ว่าเนี้ยเดี๋ยวก็บวกอ่ะ แต่ผมรับรู้ได้ด้วยว่าเนี่ยผิดปกติแล้วผมก็ถอย นี่คือสิ่งที่ผมได้ STS ถ่ายทอดในเชิงแนวคิดของการลงทุน จุดนี้ผมว่าสำคัญมาก ที่อื่นอาจจะบอกว่าเทรดเท่านี้แล้วจะถอนทุนภายใน 6 เดือนเนาะ1ปี 3 ปีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เนี่ยบอกถึงขั้นตอนว่าเทรดแล้วถอนทุนก่อน เอาทุนไปเก็บไว้เนาะกำไรยังอยู่ในพอร์ต เทรดจากเอากำไรที่เป็นพอร์ตมาเทรดต่อ มันคือเทรดแบบไม่มีต้นทุนอะเทรดต่อจนเงินเป็น double ทวีคูณ ถอนเงินออกมาแบ่งเอาเป็น 5 กอง ตัวหนึ่งเป็น spare อีกตัวหนึ่งเอาไปทำอย่างอื่นไปทำประโยชน์เอาไปใช้ชีวิตเงี้ยแล้วในที่สุดมันก็ไปถึงเลเวลที่เอากำไรตัวนั้นมาต่อยอดจนเป็นการปั้นพอร์ตเนี่ยผมว่ากลยุทธ์นี้ไม่มีใครสอนครับมันเป็นการปั้นพอร์ตแบบไม่มีทุนเนี่ยโอ้โหนี่มันสุดยอดของสุดยอดแล้วล่ะถ้ามองเชิงคณิตศาสตร์เนาะผมกดหลอตหาร 2,000 เนี่ยอย่างพอร์ต200ผมกด 0.1 เวลามันกำไร 50 จุดของหลอต 0.1 มัน 5 เหรียญจาก 10 เหรียญ 2.5% ผมเก็บ 50 จุดเองไม่ได้เก็บไกลเลยนะแต่ผมไม่มีทางที่จะได้ 1% เห็นปะแล้วพอหน้ากราฟมันใช่ผมก็ไม่ได้กดไม้เดียวอีกอ่ะ4ไม้ก็ได้กลัวปิดมือไม่ทันเนาะ 2.5% ต่อไม้4ไม้แปลว่าผมจะได้ 10% คุณยังเรียกร้องอีกเหรอ 3-5% เนี่ยถามจริงผมไม่เคยเรียกร้องเลยนะเพราะผมไม่เคยได้มันไม่ได้เป็นการขิงใครว่าใครเก่งกว่าใครแต่กำลังจะบอกว่าพอคุณฝึกจนคุณมั่นใจที่กล้าที่กด 0.1 ในพอร์ต 200อ่ะคุณจะไม่มีทางได้ 1% น่ะนึกออกปะคนที่ยังมีทุนไม่มากพอแล้วมองว่าการเสียครั้งนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจคุณจะด้วยมูลค่าของเงินที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันอะไรก็แล้วแต่คุณก็ยังมีพอร์ต demo ไงแล้วคุณจะรับรู้ถึง feeling เองว่ามันได้จริงไหม STS หมายถึงตัวโค้ชยักษ์โค้ชวุฒิและทีมงานแอดมินด้วยเนาะก็มีการเก็บสถิติของนักเทรดครับความสามารถของโค้ชทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีข้อกังขาครับต้องเซียนอยู่แล้วระดับเทพแต่ในมุมมองของผมความสามารถไม่ใช่ข้อกังขาแต่การสื่อสารครับเป็นข้อกังขา ทำไมบางครั้งถามไปแล้วคำตอบที่ตอบมามันเหมือนจะตรงอ่ะแต่เราทำไม่ได้อ่ะแล้วมันก็เริ่มเกิดอะไรขึ้นครับเริ่มเกิด Presentation เมื่อก่อนไม่มี Presentation วาดสดนะครับซูมก็จริงแต่วาดสดตอนหลังโค้ชยักษ์เริ่มทำ Presentation แล้วก็พัฒนามาอีกครับโอ้ทีนี้ก้าวกระโดดเลยนะครับหมอนุทำตัวแจ้งเตือนมันลดการเฝ้ากราฟครับเมื่อไหร่ที่มันเข้า pattern ในลักษณะของที่โค้ชเนี่ยได้กลั่นกรองมาแล้วว่าตัวนี้ win rate ดีมากมันก็ยิ่งลดความเสี่ยงนักเทรดลงไปอีกเนี่ยตรงนี้เป็นก้าวกระโดดขั้นที่2แล้วตั้งแต่จากเดิมไม่มีอะไรเลยวาดสดเริ่มมามีสไลด์จนตอนหลังมันมีแจ้งเตือนและแจ้งเตือนตอนณถึงวันนี้นะกำลังจะเข้าเวอร์ชั่นที่3แล้วอะแต่เวอร์ชันที่2นี่ก็ดีมากแล้วนะครับดีมากแล้วคือไม่ได้มุ่งหวังว่าแจ้งเตือนเนี่ยจะมาช่วยอะไรใครที่จะต้องแบบกดแล้วต้องบวกเดี๋ยวนั้นนะครับคือคุณต้องเรียนแล้วก็ทำความเข้าใจในเทคนิค skill นั้นๆที่สอดคล้องกับแจ้งเตือนแล้วคุณจะเทรดได้ช่วยกลั่นกรองไม่ต้องมานั่งเฝ้าอ่ะคุณก็สามารถจะทอดปลาทูไปขายของไปทำงานออฟฟิศไปนะครับนี่คือการพัฒนาก้าวกระโดดของ STS นะครับอาจารย์วุฒิเปลี่ยนไปเยอะมากในแง่ของการสื่อสารเรื่องสอนเนาะผมไม่ได้พูดถึงความเป็นตัวตนความเป็นตัวตนนะทุกคนสัมผัสได้อยู่แล้วท่านมาเปิดสถาบันนี้เพื่ออะไรแต่เราพูดถึงเรื่องการสอนการเทรดอาจารย์วุฒิพัฒนามาเยอะมากนะครับทั้งในแง่ของอุปนิสัยเนาะเมื่อก่อนท่านก็แบบจริงจังมากซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจเขาแล้วล่ะปล่อยวางได้เยอะขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มาโฟกัสจุดที่ควรจะทำซึ่งโค้ชก็เป็นคนธรรมดานะจึงอยากให้นักเทรดเนี่ยตั้งใจคุณมาถูกที่แล้วนะครับแต่ว่าใจเย็นนิดนึงให้โอกาสตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้สว่างคือให้โค้ชรู้จักคุณมากขึ้นให้โอกาสโค้ชด้วยทำให้โค้ชรู้จักคุณต้องค่อยๆคลี่ออกมาอย่าอายเนาะเพราะถ้าคุณอายคุณเสียตังค์มาแล้วนะยังไม่เท่ากับคุณเสียเวลามาฝึกแล้วด้วยอยากให้คุณตั้งใจเพราะผมยืนยันแล้วไงคุณอยู่ถูกที่แล้วไงทีนี้อยู่ที่คุณแล้วถ้าคุณตั้งใจเนี่ยคุณก็จะสำเร็จได้เร็วนะครับ